การเปลี่ยนภาษาบนแป้นพิมพ์ของ iPhone เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆ ตามขั้นตอนนี้เลยครับเพื่อนๆครับ ซึ่งเราพบว่าเพื่อนที่เข้ามาฝึกใช้ iPhone ซึ่งเป็นน้องใหม่มือใหม่เนี่ยนะครับ อาจจะเจอปัญหาอยู่ว่าเอ๊ะ ในขณะที่เราเข้าไปในแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger YouTube ไลน์ หรือแอปอื่นๆนะครับ เมื่อเข้าไปในช่องป้อนเนี่ย เอ๊ะ มันเป็นภาษานี้อยู่ สมมุติว่าณขณะนี้เป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้ฮะ เราจะป้อนด้วยกับการจิ้มการพิมพ์โดยนิ้ว หรือเราจะป้อนข้อความด้วยเสียง สถานะณตอนนั้นตัวอักษรที่มันปรากฏมาตอนนั้นมันก็กลายเป็น ภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ ซึ่งในขณะที่เราต้องการภาษาไทย แต่แป้นพิมพ์ พิมพ์ให้เราเป็นภาษาอังกฤษ เออ มันก็ยุ่งอยู่นะครับ หรือในบางกรณีเราต้องการ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ แต่ณขณะนั้นแป้นพิมพ์มันเป็นภาษาไทยอยู่ เออ จะทำยังไง เพื่อนๆครับ มาดูคลิปนี้ให้จบ แล้วผมมั่นใจเลยว่าเพื่อนเราทุกคนสามารถเปลี่ยนได้ เปลี่ยนภาษาบนแป้นพิมพ์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ แต่ทีนี้ เมื่อเราเปลี่ยนได้แล้วเนี่ย สามารถนำไปใช้กับทุกๆแอปที่ว่ามาได้เลยนะครับ ตลอดถึงทุกๆการป้อนทุกๆช่องป้อน ที่เรามีความจำเป็นจะต้องใช้ มาดู ขั้นตอนกันเลยนะฮะ ผมจะขอเข้าไปในแอป ไลน์ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ในความเป็นจริงแล้วจะเข้าไปที่แอปอะไรหรือช่องป้อนอะไรก็ วิธีการเปลี่ยนภาษาในแป้นพิมพ์ก็เหมือนกันนะฮะ ผมขอเข้าไปที่ ไลน์ นะครับ เพื่อเป็น ตัวอย่างกันตรงนี้ครับ
ไลน์ แตะสองครั้งเพื่อเปิด
มาถึง ไลน์ แล้วผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป จึ๊กๆ
ไลน์ช่องข้อความโปรดแตะสองครั้งเพื่อแก้ไขข้อความ ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข หมวดตัวอักษร ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
แล้วผมก็เข้ามาที่
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
ห้องแชทห้องหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เข้ามาที่ช่องป้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ผมขอ แตะเพื่อให้ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัดนะครับ
ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ท้ายบรรทัด
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย จะอยู่ต้นหรืออยู่ท้ายเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับเพื่อนๆครับ เพียงแต่ว่าผมคุ้นเคยที่จะให้ตำแหน่งอยู่แทรกอยู่ท้ายบรรทัดแค่นั้นเอง อ่ะทีนี้วิธีการเปลี่ยนล่ะครับ มียังไง อ่าเดี๋ยวง่ายๆเองครับ เราลากนิ้วไปในตำแหน่งของปอปลาหรือว่าผอพึ่ง แล้วให้ต่ำลงไปอีกเล็กน้อยครับ ก็คือซ้ายล่างนั่นเองนะครับ วางง่ายๆซ้ายล่าง ซ้ายล่างนี่คือตรงไหนก็คือตำแหน่งของปอปลาหรือว่าผอพึ่ง อ่าประมาณนี้แล้วก็ให้ต่ำลงไปอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มลากนิ้วแล้วนะครับ
กอไก่ปอปลาแป้นพิมพ์ถัดไป
English, U S.
เพื่อนๆ
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
คงจะได้ยินไปพร้อมๆกับผมนะครับ เมื่อผมลากมาเจอปอปลา
ปอปลา
แต่ผมลากต่ำลงไปอีกหน่อยนึง
แป้นพิมพ์ถัดไป
English, U S.
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
ก็จะบอกว่าแป้นพิมพ์ถัดไปอังกฤษ ยู เอส อย่างนี้ฮะ อ่าถูกต้องแล้วนะครับ อ่าแต่ทีนี้ ถ้าเกิดผมต้องการเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ปอปลาแป้นพิมพ์ถัดไป
English, U S.
นี่ครับ
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
แค่ลากลงมาเจอปุ่มเปลี่ยนภาษาบนแป้นพิมพ์ ตรงนี้ ก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเลยครับ จึ๊กจึ๊ก
แป้นพิมพ์ถัดไปอีโมจิ
โดยที่อะไรครับ โดยที่ครั้งแรกเนี่ยผมใช้หนึ่งนิ้วลากลงไปตรงซ้ายล่าง ให้ตำแหน่งต่ำลงกว่าปอปลาหรือว่าต่ำกว่าผอพึ่งเล็กน้อย ก็จะเจอปุ่มเปลี่ยนภาษา แล้วเขาก็จะบอกว่าแป้นพิมพ์ถัดไปเป็นภาษาอะไรนั่นเองนะฮะ แล้วผมก็ยกนิ้วขึ้นนะครับ เมื่อยกนิ้วขึ้น ก็ใช้หนึ่งนิ้วนี่แหละฮะ แตะสองครั้ง จึ๊กๆ ก็เป็นการเลือกภาษานั้นๆแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆครับ แล้วนะตอนนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ
D. D.
นี่ผมแตะนิ้วลงไปก็จะเป็นตัวดีนะครับ แล้วถ้าเกิดผมต้องการจะเปลี่ยนกลับให้เป็นภาษาไทย ก็ลากนิ้วลงมาตรงซ้ายล่างตำแหน่งเดิมเนี่ยครับเพื่อนๆครับ
แป้นพิมพ์ถัดไปภาษาไทย
นี่ไงครับ
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
ก็จะเจอแป้นพิมพ์ภาษาไทย
D.
อ่า
X.
แล้วทำไมยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ทั้งที่ไปเจอภาษาไทยแล้ว
X.
ก็อย่างที่ผมแจ้งเมื่อสักครู่นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือลากนิ้วลงไป ตรงซ้ายล่าง เพื่อให้เจอกับปุ่มเปลี่ยนภาษาบนแป้นพิมพ์
แป้นพิมพ์ถัดไป ภาษาไทย
นี่ไงครับ
แต่สองครั้งค้างไว้ แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
เราลากไปเจอเมื่อสักครู่ คือเจอปุ่มเปลี่ยนภาษาในแป้นพิมพ์แล้ว แต่เรายังไม่ได้เลือกนะครับ ทีนี้เราก็ต้องกดเลือกก่อนนะครับ คำว่าเลือกนี่คือใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งบนหน้าจอ จึ๊กๆ
แป้นพิมพ์ถัดไป อีโมจิ
การแตะเลือกตรงนี้นะครับ ต่างกันกับการลากนิ้วหานะครับ ลากนิ้วหาเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการหา ปุ่มเปลี่ยนภาษาบนแป้นพิมพ์ เราต้องลากลงไป ต่ำกว่าปอปลา หรือว่าต่ำกว่าผอผึ้ง ว่าง่ายๆ ตำแหน่งซ้ายล่างนั่นเองนะครับ เราต้องลากลงไปตรงนี้ ส่วนการยืนยันว่าเราจะเอาภาษานี้แหละ อันนี้เราใช้หนึ่งนิ้ว แตะส่วนหนึ่งส่วนใดของหน้าจอก็ได้นะครับ โดยแตะสองครั้งนะครับ จึ๊กๆ แตะบริเวณใดของหน้าจอ iPhone ของเราก็ได้ครับ อ่า อันนี้ครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะฮะ
พอพาน
นี่เป็นภาษาไทยอยู่ตอนนี้
สระอำกอไก่ผอพึ่ง
ผมจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษ ผมก็ลากลงไป
แป้นพิมพ์ถัดไป
English, U S.
นี่ หลังจากนั้นผมก็เลือก
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
จึ๊กๆนี่
แป้นพิมพ์ถัดไป อีโมจิ
ตอนนี้ เป็นภาษาอังกฤษแล้วครับเพื่อนๆ ผมลองลากนิ้วดู
D Z F
น่าน
G V B J.
น่าน เป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้ว และถ้าเกิดผมต้องการเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทย ผมก็ลากลงไปหาปุ่มเปลี่ยนภาษาเหมือนเดิมตรงซ้ายล่างครับ
แป้นพิมพ์ถัดไป ภาษาไทย แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
นั่นไงครับเจอภาษาไทย ผมก็ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งบนหน้าจอ จึ๊ก
แป้นพิมพ์ถัดไป อีโมจิ
ๆ นี่มั่นใจว่าณตอนนี้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับ
ดอเด็กกอไก่ทอ
นี่ไงครับ ดอเด็ก
โอสระพบสระอำหอหีบกอสระแอกอไก่กอไก่
นี่ไงครับเพื่อนๆครับ
ลบกอไก่
อ่า อันนี้ ในกรณีที่เราเปลี่ยนจากไทยเป็นอังกฤษ อังกฤษเป็นไทย เราก็สามารถ เปลี่ยนได้แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้เหมาะมากเลยทีเดียว กับกรณีที่ แป้นพิมพ์ของเรามีแค่สองนะครับ ก็คือมีแค่สองคือไทยกับอังกฤษ อังกฤษกับไทย แต่ พบว่ายังมีอีกหนึ่งปัญหาที่อาจจะตามมากับ การเปลี่ยนภาษาในแป้นพิมพ์ สมมุติว่าเรามีแป้นพิมพ์ไว้ สามรายการนะครับ เรามีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็อีโมจิ ในขณะที่เราจะเอาอีโมจิเนี่ยฮะ เปลี่ยนครั้งแล้วก็ไปเจอภาษาอังกฤษ เปลี่ยนครั้งแล้วก็มาเจอภาษาไทย เปลี่ยนครั้งแล้วก็จะไปเจอภาษาอังกฤษ เอ้ย และอีโมจิมันอยู่ไหน อ่า ทั้งที่เรามีแป้นพิมพ์อีโมจิไว้แล้ว อ่า นะครับ หรือปัญหานี้อาจจะรวมถึงภาษาอื่นๆด้วยนะครับ ในกรณีที่เรามีมากกว่าสอง ไม่ว่าจะเป็นภาษาอื่นๆ หรือว่าเป็นอีโมจินะฮะ เออ ก็จะเจอปัญหานี้ ก็คือเลื่อนมาทีนึงก็เจอตัวเนี้ย ตัวที่เราไม่ได้ต้องการ เลื่อนไปอีกทีนึงก็เออจะเป็นอีกตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราไม่ต้องการ อ่า นะครับ ผมอยากจะให้เพื่อนมาสังเกตนิดนึงนะครับ มาสังเกตนิดนึง ตอนที่ลากนิ้วลงไปเพื่อที่จะให้เจอปุ่มเปลี่ยนภาษา อ่า มาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ผมจะลากนิ้วลงไปนะฮะ
ปอปลาแป้นพิมพ์ถัดไป
English, U S.
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
เขาบอกว่าแป้นพิมพ์ถัดไปเป็นอังกฤษ ยู เอส นะครับ หลังจากนั้นพอเขาบอกว่า ยู เอส เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีคำชี้แจงต่อท้ายครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะลากนิ้วลงไปอีกทีหนึ่ง
กปอปลาแป้นพิมพ์ถัดไป
English, U S.
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
อ่า คำชี้แจงต่อท้ายเนี่ย ไม่ว่าเราจะอยู่ในแป้นพิมพ์ภาษาอะไรนะฮะ ก็จะมีคำชี้แจงต่อท้ายอย่างนี้ ให้เราด้วยเสมอกันว่าเราลืมนั่นเองนะครับ หมายความว่ายังไงที่มีคำชี้แจงตรงนี้ คำชี้แจงนี่หมายถึงอะไร ฟังดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อชัดๆชัวร์ๆนะครับ
ปอปลาแป้นพิมพ์ถัดไป
English, U S.
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
อ่า เขาบอกว่า แตะสองครั้งค้างไว้ แล้วเลื่อนขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น อ่า ผมทวนอย่างนี้น่าจะพูดได้เหมือนกับคำชี้แจงแล้วนะฮะ หมายความว่ายังไงครับเพื่อนๆ เออ หมายความว่าในกรณีที่เรามีมากกว่าสองภาษาบนแป้นพิมพ์ อ่า บางทีวิธีการอันนี้จะเป็นวิธีการที่ทำให้เราได้เลือกภาษาที่เราต้องการได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ทำยังไง ทำยังไง คำชี้แจงเมื่อสักครู่เขาบอกว่า แตะสองครั้งค้างไว้ แล้วเลื่อนขึ้นเพื่อเลือกภาษาอื่น <laughs> นะครับ ทีนี้ผมขอแบ่งอย่างนี้ดีกว่า ผมขอแบ่งขั้นตอนการเปลี่ยนภาษานี้เป็นสามขั้นนะครับ ขั้นที่หนึ่ง ลากนิ้วลงไปตรงซ้ายล่าง ในตำแหน่งต่ำกว่าปอปลาหรือว่าผอพึ่งนะฮะ อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลากเลยนะครับ
ดอเด็ก สระแอ ปอปลา
นี่ปอปลา
แป้นพิมพ์ถัดไป
English, U S.
แล้วก็จะเจอกับ
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
แล้วก็จะเจอกับ ปุ่มเปลี่ยนภาษาบนแป้นพิมพ์ หลังจากนั้นยกนิ้วขึ้น อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ลากนิ้วลงไปตรงซ้ายล่าง เมื่อเจอปุ่มเปลี่ยนภาษาบนแป้นพิมพ์ ยกนิ้วขึ้น อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองเลยครับ ตามคำชี้แจงนั่นเลยฮะ ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง โดยครั้งหลังเนี่ยค้างไว้เลยครับ ค้างไว้เลย ไม่ยกขึ้นนะฮะ หลังจากนั้นเลื่อนขึ้น อ่ะทำไปพร้อมๆกันนะครับ อ่า ตอนนี้ผมแตะค้างแล้ว ผมแตะไปสองครั้งแล้ว ครั้งหลังผมค้างไว้แล้ว หลังจากนั้นผมเลื่อนขึ้น
การจัดเรียงปุ่มแบบใช้มือซ้ายข้างเดียว
ก็จะเจอกับฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ต้องสนใจนะครับ เลื่อนขึ้น
การจัดเรียงปุ่มเริ่มต้น
English, U S.
นี่เจอภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้ด้วย พอเลื่อนขึ้นนี่นะครับ หลังจากนั้นผมเลื่อนขึ้นอีก
อีโมจิ
นี่เจออีโมจิด้วย โอ้หาอยู่ตั้งนานไม่เจอ หลังจากนั้นเลื่อนขึ้นอีก
การตั้งค่าแป้นพิมพ์ ภาษาไทย
นี่การตั้งค่าแป้นพิมพ์ก็อยู่นี่ด้วย แล้วเลื่อนขึ้นอีกก็จะเป็นภาษาไทย นะครับ
ลากข้ามยาว
เท่ากับว่าอะไรฮะ ตัวไหนที่เราหา โดยลากลงไป ข้างล่างเพื่อให้เจอปุ่ม เปลี่ยนภาษาเนี่ย เขาไม่ได้โชว์มาอยู่ตรงนั้น เออ สมมติว่าเขาไม่โชว์มาตรงนั้น เราก็ใช้วิธีการอันนี้แหละครับ ใช้วิธีการตามคำชี้แจงนี่นะฮะ ก็คือ ใช้ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ข้างหลังนี่ค้างไว้แล้วเลื่อนขึ้น ให้เจอกับ ตัวที่เราต้องการ ให้เจอกับภาษาที่เราต้องการ หลังจากนั้นยกขึ้น อ่า อันนี้คือขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือเลือกนะครับ เลือกนะที่นี้ก็คือใช้หนึ่งนิ้ว แตะส่วนใดของหน้าจอก็ได้ จึ๊กๆ สองครั้ง เป็นเสร็จพิธีครับเพื่อนๆครับ สามขั้นตอนนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะฮะณตอนนี้
สระดอเด็ก ดอเด็ก
นี่ผมเป็นภาษาไทยอยู่ดอเด็ก ผมจะเลือกเป็นอีโมจิ นะครับผมก็ลากลงมา
ผอเพื่อแป้นพิมพ์ถัดไป
English, U S.
อ่าเขาบอกภาษาอังกฤษ
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
ยู เอส แล้วก็มีคำชี้แจงต่อท้าย ผมก็ทำตามคำชี้แจงเลยครับ แล้วผมก็เลื่อนขึ้น
การจัดเรียงปุ่มแบบใช้มือซ้ายครับการจัดเรียงปุ่มเริ่มต้น
English.
อีโมจิ
นี่เจออีโมจิผมก็ยกขึ้นหลังจากนั้นก็
ที่ใช้ประจำ
เลือกเลย
ที่ใช้ประจำ
อ่า
ใบหน้าโกรธมีสัญลักษณ์
นี่มาเจอใบหน้าโกรธแล้วอ้าวได้อีโมจิแล้วนะฮะ สมมติว่าผมต้องการเปลี่ยนให้เป็น ภาษาอะไรดีทีนี้ผมลองลากลงมาก่อน
หมวดหมู่ใบหน้ายิ้มและผู้คน เลือกอยู่หมวดหมู่สัตว์และธรรมชาติแป้นหมวดหมู่ที่ใช้ประจำดำเนินการต่อแป้นพิมพ์ถัดไปภาษาไทย แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่นใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
นี่ มาเจอแป้นพิมพ์ภาษาไทยสมมุติว่าผมไม่ได้เอาไม่ได้ต้องการจะเอาแป้นพิมพ์ภาษาไทยตอนนี้ ผมต้องการจะเอาแป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อมาเจอปุ่มเปลี่ยนภาษาแล้ว ก็ทำตามคำชี้แจงเลยครับใช้หนึ่งนิ้วแตะค้างไว้แล้วก็เลื่อนขึ้น ไปหาภาษาอังกฤษ
การจัดเรียงปุ่มแบบใช้มือซ้ายข้างเดียวภาษาไทย
English, U S.
นี่ เจอภาษาอังกฤษ
Q.
ก็ยกนิ้วขึ้น
เว
แล้วก็เลือกเลยฮะจึ๊กจึ๊ก
Q
อ่า ใช้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งลงไปอ่าได้
X.
A A
ภาษาอังกฤษแล้วตอนนี้
X.
นะครับได้ภาษาอังกฤษแล้ว เอแล้วถ้าเกิดผมต้องการ เลือก
แป้นพิมพ์ถัดไปอีโมจิ
นี่
แต่สองครั้งค้างไว้แล้วลากขึ้นเพื่อเลือกแป้นพิมพ์อื่น
ต่อไปผมจะเลือกภาษาไทยปรากฏว่า ตรงตำแหน่ง ปุ่มเปลี่ยนภาษาเนี่ยก็มีอีโมจิ นะครับ อ่าก็ ทำตามคำชี้แจงเหมือนเดิมครับ แตะสองครั้งค้างไว้และเลื่อนขึ้น
การจัดเรียงปุ่มแบบใช้มือซ้ายภาษาไทย
นี่ เจอภาษาไทยแล้วก็
ลากข้ามยาว
ยกนิ้วขึ้นหลังจากนั้น ใช้หนึ่งนิ้ว แตะสองครั้งจึกๆเป็นเสร็จพิธีครับเพื่อนๆครับ การเปลี่ยนภาษา บนแป้นพิมพ์ ก็ง่ายๆอย่างนี้นั่นเองนะครับ หวังว่าการรีวิว การเปลี่ยนภาษาบนแป้นพิมพ์ของ iPhone ที่เราได้ร่วมแบ่งปันกับเพื่อนๆวันนี้จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นน้องใหม่มือใหม่ที่เข้ามาฝึก ใช้ iPhone นะครับ ขอให้ ใช้ iPhone ได้อย่าง สนุกสนานและเกิดประโยชน์ให้กับ การใช้ชีวิตของเรานะครับ